จากสถานการณ์น้ำท่วม แถวเขตบางพลัดเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็เริ่มลดลงมานิดนึงแล้วนะครับนี่ครับรถเริ่ม ไปได้แต่ว่าไปได้ช้าๆทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับน้ำยังไม่ลดลงมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศใกล้ๆกันเนาะ นี่ครับ รถไปได้แค่เส้นทางเดียวนะครับด้านข้างๆนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นที่สะพานซังฮี้นะครับ ตรงสะพานข้ามแยกบางพลัดนี่เขาปิดถนนนะครับไม่ให้ข้ามมาแล้ว เนี่ย แล้วก็รถวิ่งได้แค่เลนเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะต้องออกไปทางขวา เพื่อขึ้นสะพานกัน ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับทางซ้ายมือนี่เราจะเห็นว่าน้ำนี่ ยังท่วมจากท่อระบายน้ำขึ้นมา ถ้าเดินก็ประมาณยังข้อเท้าอยู่นะครับ นี่เรากำลังจะใกล้ขึ้นสะพานซึ่งรถก็จะมาออกกันเยอะ มีเทศกิจนะครับมาช่วยดูน้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับ นะครับ รถเล็กตรงนี้ผ่านยากนะครับเพราะว่าเนี่ยตรงนั้นจะเห็นคนเดินนี่ขนาดหัวเข่าเลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยวันนี้น้ำทะเลหนุนสูงจริงๆนะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่มา คอยโบกรถให้นะครับ ซึ่งรถเล็กเนี่ยอาจจะผ่านยากได้นิดนึงแต่ว่าก็ไปได้อยู่ อันนี้นะครับนี่ไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนหมดเลยนะครับด้านข้างนี่น้ำท่วมนะครับ มี ทีมข่าวมาถ่ายทำกันด้วย เราดูนะครับนี่ครับ นี่ในซอยน้ำท่วม ครับจากด้านข้างนะครับเราจะเห็นน้ำเยอะเลย เราจะไปดูน้ำบนสะพานครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับน้ำยังหนุนสูงอยู่นะครับ ด้านข้าง ฝั่งนู้นก็ยังรถติดนะครับ เพราะว่าข้ามได้ยาก แต่ฝั่งนี้ไม่มีน้ำท่วมแล้วนะครับ ถ้าข้ามมา